ปีนี้ไม่ขออะไรมากขอให้ไม่ปวดหลังด้วยเถิดก็เลยกดสั่งที่นอน Scoopy Sleep มา ตอนของมาถึงนี่เซอร์ไพรส์มาก เพราะเขาบรรจุกล่องสูญญากาศขนย้ายง่าย ตอบโจทย์สำหรับบ้านบันไดแคบๆเลยอะขนาดยกคนเดียวยังไหวเลย แกะกล่องแล้วติดตั้งง่ายมาก บอกเลยนะว่าใครที่กำลังทนปวดหลังอยู่ ไม่ต้องทนแล้วจ้ะเปลี่ยนเองได้ง่ายแบบสบายๆ ที่นอนยางพาราพ็อกเก็ตสปริงหนา สิบ นิ้ว พร้อมใช้งานทันทีประหยัดเวลาสุดๆ ตัวนี้รุ่น Oceana Supreme ที่นอนคุณภาพระดับโรงแรม ห้า ดาว นุ่มสบายเสมือนมี topper ในตัว และยังช่วยไม่ให้ปวดหลังอีกด้วย เพราะเขาออกแบบได้เข้ากับสรีระของร่างกาย ส่วนถ้าใครมีแฟนนะหมดปัญหานอนดิ้นได้เลย เพราะชั้น pocket spring เขาลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีมาก อาจจะฟังดูเวอร์แต่กระโดดแล้วน้ำไม่หกอ่ะ คือบอกเลยว่าวัสดุเขาพรีเมียม เอาเป็นว่าถ้าใครกำลังมองหาที่นอนที่คุ้มค่า ใช้ง่ายตอบโจทย์ทั้งคุณภาพและราคา ทักเพจ Scoopy Sleep ได้เลย เขารับประกันสินค้า สิบ ปี ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นาน สิบ เดือนอีกด้วย บอกเลยว่า Scoopy Sleep ความสบายแบบโรงแรมหรูสู่บ้านคุณ